สวัสดีค่ะ เอ่อ วันนี้เสียงจะ เอ่อ แปลกๆหน่อยนะคะ พอดีตอนนี้ป่วยเป็นโควิดอยู่ วันนี้เข้าวันที่สามแล้วนะคะ เสียงก็เลยจะเป็นแบบนี้ เอ่อ แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ พอที่จะมาทำคลิปได้นะคะ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราแรนดอมเรื่องความรักนะคะ วันนี้จะเปิดเป็น เป็นแบบปิรามิดนะคะ แต่ว่าจะทำนายเป็นเรื่องของความรักนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ก็ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆกลับไปนะคะ วันนี้จะใช้เป็นไพ่ชุดนี้นะคะ เอ่อ จะใช้เฉพาะไพ่ที่เป็นไพ่ชุดใหญ่นะคะ ไพ่ Major Arcana นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเรื่องความรักจะเปิดเป็นแบบปิรามิดนะคะ ตัวตนของเรานะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ตัวตนของคนรัก แล้วก็สัมพันธภาพนะคะ สัมพันธภาพ บทสรุปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรักเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้ ตัวตนของคุณ ไพ่จัสติกนะคะ เป็นไพ่แห่งความยุติธรรม คุณต้องการให้คุณรักเขา แล้วก็เขาก็ต้องรักคุณด้วยนะคะ ให้ด้วยความจริงใจนะคะ คุณรักเขาด้วยความจริงใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของเขา The High Priestess นะคะ เขาก็เป็นคนใจบุญ เป็นคนดีน่ารัก แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ เพียงแต่ว่าก็คือมีความรู้สึกดีๆให้นะคะ เดี๋ยวมองเห็นกันไหมคะ The High Priestess เป็นคนที่ชอบแต่งตัวเหมือนกันนะคะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ อันนี้ไพ่จัสติกนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ สัมพันธภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ The Hangman ไพ่ห้อยหัว ก็คือความสัมพันธ์ยังนิ่งๆอยู่นะคะ ยังไม่คืบหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูอนาคตกันนะคะว่าจะเป็นยังไง อนาคตบทสรุป Temperance มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนสถานะได้นะคะ ตอนนี้ถ้ายังไม่ชัดเจน ก็จะเปลี่ยนเป็นชัดเจนนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เป็นคนคุยก็จะเลื่อนสถานะเป็นแฟน เป็นแฟนก็จะเลื่อนสถานะเป็นคู่หมั้น เป็น เอ่อ ขอแต่งงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือเลื่อนระดับความสัมพันธ์นะคะ อนา ในอนาคต บทสรุปนะคะ ความ ความรักครั้งนี้สามารถที่จะพัฒนาไปได้นะคะ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะคะ ก็คือความรัก ความรักในช่วงนี้ ก็สามารถที่จะคบที่จะคุยกันได้นะคะ เพราะว่าบทสรุปนี่พัฒนาเป็นรักที่ดีได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กด subscribe กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักนะคะ บ๊ายบาย